สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับผักกาดทัชกรกิติรัตน์กุล นักวิชาการชีวะบริษัท gammaco ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสาธิตกล้องจุลทรรศน์กำลังขยาย หกร้อยสี่สิบ เท่า รุ่น PME ค่ะ กล้องจุลทรรศน์ของเรานะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ชนิดใช้แสงค่ะ ตัวอย่างที่ต้องการที่จะใช้ศึกษานะคะ จะต้องวางบนแผ่นสไลด์นั่นเองค่ะสำหรับกล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้ของเรานะคะ มีอุปกรณ์และก็อะไหล่เสริมให้เยอะแยะเลยค่ะ ในส่วนของเลนส์ตานะคะ เรามีทั้งหมด สาม กำลังขยายด้วยกันค่ะ ก็คือกำลังขยาย ห้า เท่าค่ะ สิบ เท่า และก็ สิบหก เท่าค่ะ นอกจากนี้เรายังมีแผ่นฟิลเตอร์นะคะ หรือว่าแผ่นกรองสีทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ ก็คือสีน้ำเงินค่ะ สีเหลือง แล้วก็สีเขียวค่ะ เรายังมีในส่วนของถุงคลุมกล้องให้ด้วยนะคะ หลังจากที่ผู้ใช้ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ถุงคลุมกล้องตัวนี้ค่ะ คลุมเพื่อที่จะเก็บรักษากล้องจุลทรรศน์ของเราได้นั่นเอง และที่สำคัญเลยนะคะ เรามีอุปกรณ์ให้ก็คือในส่วนของหลอดไฟค่ะ แล้วก็ฟิวส์อะไหล่นะคะ ให้ผู้ใช้นะคะ เปลี่ยนได้ค่ะ หลังจากที่กล้องจุลทรรศน์ของเรานั้นเริ่มมีปัญหาในเรื่องของหลอดไฟค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือคู่มือภาษาไทยนะคะ คู่มือฉบับนี้ค่ะ เป็นคู่มือพิมพ์สีนะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะศึกษาการใช้งานหรือว่าส่วนประกอบของกล้องผ่านทางคู่มือเล่มนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณลักษณะของกล้องจุลทรรศน์กันค่ะ คุณลักษณะของกล้องรุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องชนิดกระบอกตาเดียวค่ะ เอียงคงที่ สี่สิบห้า องศา สามารถที่จะหมุนหัวกล้องได้รอบถึง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกันค่ะ ในส่วนของเลนส์ตานะคะ มีทั้งหมด สาม กำลังขยายด้วยกัน ก็คือกำลังขยาย ห้า เอ็กซ์ ค่ะ สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ สิบหก เอ็กซ์ ค่ะ แป้นบรรจุเลนส์วัตถุเป็นชนิดหันออกนอกตัวกล้องค่ะ สามารถที่จะบรรจุเลนส์วัตถุได้ทั้งหมด สาม หัวด้วยกัน ในส่วนของเลนส์วัตถุของเราเป็นชนิด อะโครเมติก มีทั้งหมด สี่ กำลังขยาย คือกำลังขยาย สี่ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ สี่สิบ เอ็กซ์ ค่ะ ในส่วนของแท่นวางวัตถุนะคะ เป็นแบบ Mechanical ค่ะ มีขนาด หนึ่งร้อยสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกับคลิปหนีบสไลด์ค่ะ และมีระบบปรับเลื่อนสไลด์แบบห้อยต่ำ สามารถที่จะปรับเลื่อนสไลด์ในแนวแกน X และแกน Y ในระยะ ยี่สิบ คูณ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรค่ะ ระบบโฟกัส มีปุ่มปรับภาพหยาบและภาพละเอียดชนิดแกนร่วมกันทั้งสองข้างของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ และบริเวณด้านหลังแท่นวางสไลด์นะคะ มีปุ่มล็อกติดตั้งอยู่ค่ะ โดยสามารถที่จะปรับระยะด้วยการหมุนสกรูเพื่อป้องกันสไลด์เลื่อนขึ้นกระทบกับเลนส์วัตถุด้วยค่ะ เลนส์รวมแสงเป็นชนิด Abbe Condenser เอ็น เอ หนึ่งจุดสองห้า ค่ะ สามารถที่จะปรับเลื่อนขึ้นลงได้ และเราก็ยังมีม่านปรับแสงเพื่อปรับขนาดรูรับแสง หรือที่เราเรียกว่า Iris Diaphragm นั่นเองค่ะ ระบบให้แสงสว่างค่ะ ใช้หลอดไฟชนิดฮาโลเจน หกโวลต์ ยี่สิบ วัตต์ค่ะ และบริเวณด้านข้างของตัวกล้องนะคะ เรามีแป้นหมุนเพื่อปรับลดความเข้มของแสงค่ะ สำหรับวิธีการดูแลแล้วก็เก็บรักษากล้องจุลทรรศน์นะคะ หลังจากที่ผู้ใช้ใช้งานแล้วเรียบร้อยค่ะ แนะนำให้ใช้กระดาษเช็ดเลนส์ค่ะ เช็ดที่บริเวณเลนส์ตาของกล้องจุลทรรศน์ บริเวณของเลนส์วัตถุค่ะ คอนเดนเซอร์ แล้วก็แหล่งกำเนิดไฟนะคะ ให้ผู้ใช้นั้นใช้กระดาษเช็ดเลนส์อย่างที่บอกนะคะ เช็ดถูวนนะคะ วนออกมาค่ะ เพื่อที่จะกำจัดคราบหรือว่าสิ่งสกปรกที่เกาะบริเวณเลนส์ต่างๆนั่นเองค่ะ หลังจากทำการเช็ดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ให้ผู้ใช้นั้นใช้ตัวถุงคลุมกล้องค่ะ คลุมเข้าที่บริเวณกล้องจุลทรรศน์ของเราค่ะ ก่อนที่จะคลุมกล้องนะคะ ให้หมุนหัวกล้องค่ะ ไปที่บริเวณด้านหลังของกล้องหรือว่าบริเวณแขนของกล้องนั่นเอง แล้วก็ใช้ถุงคลุมกล้องคลุมเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากทำการคลุมกล้องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้นำกล้องจุลทรรศน์ของเราเก็บเข้าไปที่ตู้นะคะ หรือว่าบริเวณที่หลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็ความชื้นค่ะ ก็จะเป็นการถนอมและก็รักษากล้องจุลทรรศน์ของเราให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผู้ใช้ท่านไหนนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนสนใจสินค้าของเราติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของบริษัท gammaco ได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
gammaco ประเทศไทย จำกัด